สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ สัว <laughs> สุดดิ่งเอาลูกเห็นแตาปากคอขาดเอา ลูกบ่เบิ่งกล้องเอาพี่น้องค่ะ <laughs> And say hi to all my friends from around the world เมื่อนี้พี่น้องค่ะ กินอยู่หนาเคียงออกกำลังกายค่ะ จะได้รู้ว่าผอมเพราะอะไรแน่ <laughs> Noodle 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 พี่น้องคะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เป็นหมี่ด้วยค่ะ เป็นเส้นหมี่หมี่ขาวค่ะ น้ำตกนะคะ เป็นหมู อื้อหือพี่น้อง ลูกชิ้น แบบปังๆ ผักหลายๆ ใส่บักพริกเผ็ดๆ พี่น้องคะ ส้มๆ เผ็ดๆ เค็มๆ คือเก่านั่นล่ะ โอ้ย น้องวินแม่รำคาญเสียงโทรศัพท์ยังมา แม่รำคาญเร็วๆ ไปพร ไปพร คันซั่นก็ไปเบิ่งอยู่พู้นไกลๆ พู้นไป พี่น้องบ่ได้ยินเสียงกินเนี่ย ไปเร็วๆ โอ้ย บอกบ่รู้เรื่องลูกก็ได้ วางเบิ่งจักบาทก่อนน่ะ ไปหายายจอยจักบาทดู ยายมาเอาลูกเจ้าไปยาย ขอรำคาญเสียง คนที่กินแบบแซ่บๆ เนาะ ตั้งแล้ว ลองก็สั่ง He play to the phone. I tell him to go a little bit far. And he say he not will love me. อย่าลืมพี่น้องค่ะ แชร์ให้นำแน่ค่ะ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ คนละหนึ่งแชร์ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกนำแน่ค่ะ ว่ามื้อนี้ผู้ใดกินก๋วยเตี๋ยวแน่ หรือกินข้าวกับอะไรพิมพ์มาบอกกันหน่อย โหระพา บ้านผู้ใดน้ำท่วมส่งรูปมาเบิ่งแหน่เด้อค่ะ หลังโรงเรียนข่อยน้ำขึ้นเต็มละ ครูเว้นบ่เป็นอันหลับอันนอนละ ผักบุ้งน่ะ ลวกใส่เยอะๆ ฟิน ฟินแฮง อร่อยมาก ประโยชน์หลายเด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเด้อค่ะ บอกก่อน สารอาหารครบห้าหมู่เด้อค่ะ เนี่ย พี่น้อง ปรุงเอาบัดทีเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบปรุงเอานะ มักแบบใดก็ปรุงเอา จะได้บ่มีบักพริกจี่เนาะ กับกะปิเนาะ เฮ้ย ปัง อยากกินอะไรก็ต้องกินอันนั้น ต้องกินให้มันตรงวัตถุประสงค์ บ่แม่นว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวจะไปซื้อพิซซ่า บ่ได้ บ่ตรงตามวัตถุประสงค์ค่ะ ชีวิตเราอะอย่าทำให้มันง่ายเกินไป ตามใจตัวเองบ้าง <laughs> นานหรือยังที่คุณไม่ได้ตามใจตัวเอง ตามใจแต่คนอื่นมาโดนแล้ว ตั้งใจจะไปกินก๋วยเตี๋ยว อยากก๋วยเตี๋ยวหิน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 ไปพ้อหมู่ หมู่บอกว่า เธอฉันนัดหมู่ไว้จะไปกินตำส้ม ไปนำหมู่อาดละ สุดท้ายก็มานั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวหินหินอยู่บ้านอีก มาจบประสินนะคะ ตามใจตัวเองบ้างนะคะ ที่รัก ก๋วยเตี๋ยวกับเสื้อขาว กินแฮงบ่แหละ โป้ง อันเล็กน้อย หอย กิน
กับเมียบ่
เนี่ย ยังอ่ะ ลาบจิ๊น หมด เกลี้ยง เหลือแต่ผัก เล็มให้หมด ต้องเอาให้เรียบพี่น้อง แซ่บหลาย ปรุงแซ่บแฮง น้ำบ่เจียวเพิ่นก็นัวอยู่ คันบ่นัวมันสิปรุงบ่แซ่บเด้อ บอกไว้ก่อน มีหลอดบ่ เอาหลอดมาดูดได้บ่ แซ่บ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ กลับมาติดตามรับชมกินข้าวสวยนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย